อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อัปเดตนะครับผลออมสินกับธกสครับนะ ออมสินนะครับ ออมสินออกไปแล้วนะครับอ่า อ่าหนึ่งเก้าห้าแล้วก็สี่หนึ่งนะครับ สำหรับธกสหกสองหนึ่งกับ เก้าหนึ่งนะครับ อ่าของผมก็ไปเข้า ทั้งออมสินและธกสเก้าหนึ่งกับเก้าห้าสี่หนึ่งนะครับไม่รู้เมื่อเช้านี้มีใคร เอาไป ลงไว้บ้างหรือเปล่านะครับนะถ้าลงก็น่าจะได้เนาะ มีเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าสาม เก้าห้า เก้าศูนย์ที่ให้นะครับนะ แล้วก็สามหนึ่ง สามแปดนะครับมีใครเอาไปลงไว้บ้างหรือเปล่าเนาะ พอดีก็ไปเข้าธกสนะครับเก้าหนึ่งกับเก้าอ่าธกส เก้า เก้าหนึ่งนะครับแล้วก็ ออมสินเก้า ห้านะครับนะ ก็ยินดีด้วยถ้าใครเอาไปลงนะครับเดี๋ยวลุ้น ช่วงบ่ายก็รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยลุ้นต่อเด้อขอให้โชคดีครับ